โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตร วรรณคร คอรี่ จากนั้นเป็นพิธีบุพเปตพลี โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตร ประมวลศิลป์ กัลยาณมิตรโดนัล โฮกแลนด์ และกัลยาณมิตร สุภาพร เนื้อไม้ดี ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตร ประมวลศิลป์ โฮกแลนด์ และครอบครัว กัลยาณมิตร ทิติมา ทะเลสกา และครอบครัว พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรม จากพระอาจารย์ธีรพงศ์ ธีริสโร ในเรื่อง จันทกุมารชาดก ผู้ยิ่งด้วยขันติบารมี โดยสรุปได้ดังนี้ จันทกุมารชาดกเป็นเรื่องราวในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงบำเพ็ญขันติบารมีอย่างยิ่งยวด เพื่อตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งต้องสร้างบารมี 30 ทัศแบบปรมัตถบารมีขั้นอุกฤษอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อการเข้าถึงพระโพธิญาณ สำหรับขันติบารมีหมายถึง ความอดทนที่จะชำระกิเลสในตัว เป็นคุณธรรมที่รักษาใจให้เป็นปกติ ไม่หวั่นไหวต่อปัญหาที่เกิดขึ้น ตลอดจนไม่หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญและนินทา หรือจากโลกธรรมทั้ง 8 ประการ จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปิติและเบิกบานในบุญค่ะ